สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ขออนุญาตด้วยครับ
สุรินทร์ ครับสวัสดีนะครับ คือใส่เสื้อขาวแกงเข้ามือนี่
อ่ะใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
ว่าซื้อไปหลายสีใส่ครบทุกสี
บาทเองนะครับ ได้น้อย แสนกว่าบาทเองนะครับเนาะ หลายคนก็อาจจะบ่คันมีดวงมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้ผู้ลังคนเนี่ยบ้านเมืองเขาถือกันเตื้อมเตื้อมอยู่แต่ของบ่คันใดน้ำอยู่นะครับ ผมบอกซื่อๆเลย
อย่าหันมาที่นี่แน่เลยอย่าหันมาที่นี่
หันไปทางนู้นด้วย เนี่ย ช่อง YouTube ขนาดคนไทยผมยูทูบเบอร์เนี่ยงวด91เนี่ย ไม่ถูกแต่หมาแล้วว่า เจ้าของก็กลับบัดนี้เนี่ย เลขออกห้องประคักเนี่ยโทรถามเมีย
มีเกิดเห็นกล้องขึ้นไหม
เขาว่ากลับเลขให้เพิ่นนะครับเนี่ยละมันแล้วแต่ดวงครับหลายคนอยู่นี่ก็จะ เลขเขาเข้ามานี่ก็ถ้านับ12งวดเลขวิ่งเราเข้าไปถึง11งวด อันนี้นับเฉพาะที่ผมนับตั้งแต่กรกฎาเราเข้างวดแรกก็คือ1 กรกฎาตอนนั้น 3 ตัวตรง
อ่ะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครอยากได้แนวทางออมสินวันนี้นะเดี๋ยวอาจารย์มีแจกนะครับ
แล้วก็ดังๆก็นานั่นก็จะเป็น 8งวดติดนะครับผู้ลังคนนี่8งวดติดนี่บ่คันเห็นนะครับส่วนผู้มันเห็นมันไม่มี75เรามีแค่71กับ76แล้วก็79เท่านั้นเขาแค่เลขรูด7มาทั้ง2ตัวมันก็ไปเข้าคำนี้ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ส่วนผู้ใดรูดเอาถืออยู่แล้วผู้ใดบ่รูดก็บ่ถือแกมันก็ไปออกถือว่าตอรี่7ที่มาใบเว้าดูนะครับ ผมก็ขึ้นว่าถึงดอกผมเว้าซื่อๆนั่นล่ะนะครับแต่ถ้าผู้ใดวิ่งผู้ใดรูดก็จังจะได้นะครับก็เลยถามมาถึงดาพองวดเมื่อกี้ถึกดาอยู่เครื่องนึงเพราะว่ามันก็มี7มา2ตัวอยู่ก็เลยรอดคันว่ามี7คืองวด0น่ะเรียบร้อยดีนะครับเนาะแต่ว่าก็งวดใดว่า500,000นี่มันมาอย่างเช่นงวดนี้นะครับ30 ธันวานี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับนอคนก็เห็นเป็นละเลขนะครับ42 45 25 40 42 45 25แล้วก็40 3ตัวมี425แล้วก็420นะครับ ซึ่ง ซื้อหยังก็ได้ให้มี4ผู้ใดจะมัก46มัก49มัก4หยังก็ได้เหมือนว่าจะติด4นะครับรูด4ไปก่อนนะครับเนาะเลขแบบนี้เขามีหลุดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะอาจารย์โมหูคือกันว่ามันออกตัวใดหูคงสิเป็นมหาเศรษฐีไปแล้วนะครับเนาะคันหูก็สิถือเก็บไปแล้วบานนี้ขนาดโมหูยังตั้ง12งวดเข้าไป11นะครับเนาะ มันก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าถ้ามึงรู้ทำไมไม่ซื้อเอง <laughs> กับโมหูแหละว่ามันออกอย่างนะครับเนาะแล้วก็ งวดที่มันออก91นี่เลขทูบเรา มันชนกันกับเลขชุดเพราะงวดนั้นเลขทูบเรา519และเลขชุดเรามี91กับ93มันชนกันที่19ถ้าผมกับฝันดีว่าฝันเห็นหมูซื้อกุ้งบักกุ้งเน่าเนี่ยผมก็จะเบ้าอยู่ทุกงวดล่ะเลขมันออก91งวดนี่เลขทูบเฮากับชนกันนะครับเลขทูบเฮาก็จะเป็นตัวนี้ห้องน้ำก้นเนี่ยผมแน่ มันชนกันอยู่ตัวนี้เนี่ยเห็นบ่เนี่ย อันชนกันอยู่มันจะมีอย่าง42 45 25 40ก็ชนกันอยู่45เขาบอกได้เลยตัวนี้นะ เขากับหูอยู่ตัวว่าเขาจะเล่นตัวใดส่วนตัวอาจารย์มักนี่ก็คือตีคู่นี่ผมเอาเหมือนก่อนผมบ่มีตัดออกนะครับผมก็จะมัก
ชิมาบ่ชิมานันบ่ อ่านบ่ถือขออภัยด้วยครับเด้อ
42 45 40หลายส่วน25ผมติดมากซื่อๆ แต่ว่าตำแหน่งที่มักออกก็จะเป็น40 ตำแหน่งเนี้ยจะออกทุกงวดเลยส่วนว่าเลขธูปเรา
สวัสดีทุกท่าน แม
ดันมาชนกับนี่แหละ45เนี่ยเขาก็จะ
่
เล่นไปที่ตัวนี้แล้วก็
สาธุ
ลูกทูปพี่กบคนที่นำหอกอนันตเศรษฐ์มาส่งคนที่สร้างฝูงดับนะงวดก่อนแล้วจุดได้571มันก็ออก577เนาะ757งวดนี้เราก็จุดแล้วก่อนเราเมื่อเราจุดได้อะไรนะ594มันก็ไปชนกัน54คือเก่า แล้วในฝันผมกับพี่น้อยคนต่างสำนักกันรูปปั้นไม่ยิ่งที่ยืนอยู่หน้าสำนักน่ะเราเป็นโยมอุปถากเราตายแล้วล่ะตอนเราตายใน46ปีตายตอนปี63นะครับเด้อ อายุ46ปีตอนเราเสียนะครับเรากับมอบเงินมากกว่า40ล้านหมดละในการสร้างนะครับเนาะก็ เรามายกมือสิในฝันเนี่ย มันก็ซีส่วนตัว
กล้องชัดบ่
เด้อถามฟังอาจารย์มาได้ครับตอนนี้
นะครับเป็น5ก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ซีแล้วก็เราบอกว่าหัวใจเราเต้นแค่ซีเทือแล้วผมก็ย่างไปเบื้องจอมอนิเตอร์ก็ลดลงจนเหลือ
แอดตัดผมใหม่ที่ราคาเนาะ
0ผมก็เลยตี
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ชนาการด้วยนะครับผม
40แล้วเราก็ตายอีกเทือที่ 2ในฝันผมเลยตี402 ออกฮอนเล่าตามตัวคนนั้นผมก็เลยเอามาใส่เลย 402เนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่าเอา 2 240ดีกว่า
งวดนี้ขอตามอาจารย์หน่อย ได้ครับพี่ ตามได้นะครับพี่ พี่ พิจิตรที่มานะครับ
หรือว่า
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
สี่เอาแล้วก็042อย่างนี้ก็ได้นะครับนอกจากเอาแบบนี้
ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับใช้
มันยังสีได้ก็เลยอายุแล้วกับ
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
45ย่าง46ตอนแล้วตายมันก็ใกล้เคียงเหมือนเลยส่วนชุดเต็มนะครับวันนี้จะมีออมสิน ออมสินมีไผเล่นออมสินมาอยู่นี่
ใส่วิจารณญาณในการซื้อผมนะครับเด้อซื้อแบบ
อ๋อนะครับออมสินเขาก็จะแจกไปเลย นะครับ
ซื้อให้พอดีนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยให้ไปถ่ายรูปเอากับ
ซื้อตามกำลังของเจ้าของเด้อซื้อลอตเตอรี่ไว้จัก 2-3 ใบก็ได้เนาะหาซื้อได้
เดี๋ยวนะผมเอา ออมสินนี่เข้ามาเข้าเกือบทุกงวดนั่นแหละ
สวัสดีพี่คำกองครับผม ไปได้2 โตแล้วมั้ง
เดี๋ยวส่งเข้าไปแล้วก็จะไปถ่ายรูปเอาน้ำยูทูบเบอร์นะครับเนาะ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่พิจิตตานะครับผมสวัสดีพี่อัศนีนะครับผมสวัสดีพี่วิรชัยนะครับ
เดี๋ยวนะครับเรื่องผมส่งก่อน เอา โอ้กดส่งผิดกดส่งรูปผู้สาวไป
อืม
สวัสดีพี่ซุ้มนะครับพี่ซุ้มสิงห์ริมคลอง
แหมติดกล่องเลย
ออมสินนี่ถ้าผู้ใดเล่นได้เนี่ย
เมื่อไหร่เฮ็ดเป็นแบบเดียวเนาะ
ออมสินเขาบ่พลาดได้เลยนะครับ
อืม
ตะกี้ก็เจ้าเอิญผมเจ้าพ่อออมสินเลย ไม่งั้นเพราะหวยไทยมันดันคนก็เลยไปเล่นออมสินออมสินนี่ออกมืออื่นแม่นบอมันจะไม่ได้ออกวันที่30นะมันออกพรุ่งนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ29นะเขาเล่นออมสินก่อนมืออื่นนี่เอาง่ายๆออมสินนะเขาให้เล่นเนี่ย
สาธุ สวัสดีและสาธุนะครับแม่อัศนีนะครับสวัสดีพี่ปานีนะครับผมสวัสดีนะครับ
รูดซีคือกันออมสินผมกับให้ซีคือกันนะครับมันก็จะมีแต่ออมสินจะมีอยู่6 คู่มี46 40 60 49 42 45 นะครับเนาะตัวที่ท่องไป4คู่แรกคือชุดเน้นนะครับ ก็มี 46 40 60 49 นี่คือชุดเน้นตัวกันก็จะมี 42 กับ 45 ที่แถมมา ครับส่วน 3 ตัว 460 469 465 ประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวส่งไปแล้วค่อยไปถ่ายรูปเอานะครับ
60 65ที่เพิ่ม
อันนี้ออมสินนะอันนี้ออมสินนะครับ
ที่เหลือตรงกับ นี่ออมสินนะครับออมสิน
ก็เน้น4คู่แรกนะครับเม็ดเดียวคือ4664นะครับ
เลขรัฐบาลไทย
ส่วนหวยไทยชุดเต็มกับเพิ่มมาแค่46กับ49นะครับได้ที่แตกต่างจาก
ตรงเลยวะนี่ ตรงเลยนะครับ
42 45 25 40 ที่ชุดเต็มก็จะมี 46 49 แค่นั้นที่จะเพิ่มมานะครับเนาะผู้ใดมักก็จังไปเล่นแต่ว่าเขาก็เน้นแค่ผมบอกปูแล้วว่าผมไม่เอารูด ว่าอยากได้เช่นงวดเมื่อกี้
ของผู้ใดอะ เออคนบ่ขึ้นนี่เดียว
7577 มาตั้ง 2ตัวได้ผมดีใจว่าได้ผมกำลังสิกินเลยผมก็กินว่าได้
เบิ่งนะมันเบิ่งเสียงเสียง
ผมก็นั่งลงคือเก่าอยากให้มี42ก็ได้
บ่มีเสียงครับ
45 ก็ได้40ก็ได้ ขออยู่ในชุดนี้ล่ะหรือว่า25ก็ได้แต่ว่าก็เน้น4มากกว่า45ไปโลดนะ45เฮ้โลดเอ้ยซ้อม งวดเก้านึงก็เบ้าจังซี่ล่ะออกอีหลีบัดนี้ ออกอีหลีก็แล่นอ้อม นะครับได้แห่กันคนก็ไม่แห่บักหลายมือนั่นเบ้าซื่อๆซะดีใจครับ ก็หวังว่าปู่จะส่งท้ายปี ให้สวยงามปีหน้าเป็นปีของปู่ด้วยปีมะโรงซึ่งคืองูใหญ่นะครับหมายถึงปูแน่นอนปีของเราจะ ตั้งใจว่าเดือนนี้มันมี3งวดอยากหาค่าน้ำมันให้พี่น้องไปใส่ปีไม่ได้ไปกอดลูกไปฝากลูกฝากเต้าฝากผัวนะครับเนาะ ไปซื้อเบียร์เขากินเขาจังมาจมนะครับเนาะก็ได้เงินส่วนนี้ละไปเล่นตะเลขนะ เล่นเลขกันถือเขาว่าจมดอกว่าถือความนี่แม่คุณลังคน
อย่าหันมาทางนี้บ่อยแม่เว้ย
หันไปนู่นแล้ว ย้ามเขาถือนี่เจ้าของมาซื้อเนาะ บัตรเขาซื้อนะมันว่าเขาขึ้นเบิ่งว่ามื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้แล้วกะ วันที่30ตอน3 ทุ่มอาจารย์จะไลฟ์สดใครว่าง กดหน้าจอดูใครดูมันมาสวดขอขมากรรมน้ำกันผู้ใดสวดน้ำยังสิถือเลขน้ำอาจารย์เด้ออาจารย์บอกก่อน
ในโทรศัพท์เด้อไอ้บอกเพิ่นแหน่
29อาจารย์
เฮ้ย29สิโอ้ไปไลฟ์30โอ้ย
29อาจารย์
เดี๋ยว ไลฟ์
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วันที่29นะครับเนาะเวลา3 ทุ่ม
29 3 ทุ่มเด้อขอขมากรรม
แปลว่าพรุ่งนี้ต้องไลฟ์เลยนี่ลืมครับสับสนเพราะว่าปกติเลขมันออกวันที่1เนาะเลยสับสน3 ทุ่มนะครับเบิ้งอยู่หน้าจอไผหน้าจอมันเด้อโมเมนต์ละกีมาหาอาจารย์อยู่หน้าเฮียนเด้อ รอบก่อน3 ทุ่มเพิ่นมาหาอาจารย์อยู่เฮียนนะครับว่าได้เด้อเนี่ยสิว่าผู้สาวมาหาเด้อนะครับเนาะเบิ้งอยู่เฮียนเฮาได้เลยนะครับเนาะสวดอยู่เฮียนบุญล่ะหรือว่ากลับไปบ้านตอนเย็นเข้า YouTube พิมพ์ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์น็อตตี้ก่อนนอนนี่สวดได้เลยเพื่อตัดกรรมนะเขาจะได้มีดวงครับเลขเนี่ยบ้านเมืองเขาถือเป็นแสนเป็นล้านนี่เขาร้อง ตัดกรรมออกเขาจะได้ถือคือเบิ่น เขาถืออยู่ลังเดียวเขาถือ5 บาทเห็นป่ะ งวดใดซื้อร้อยบ่ถือก็มีผู้ลางคน หรือว่าเขาว่าอั้นกูเลยบ่เอาออกซ้ำ
มันบ่มีเลนส์วาย
งวดใดสิได้ก็บ่ได้ซื้อ งวดใดซื้อได้ก็บ่ถือนะครับเนี่ยมันจะเป็นจังซี่หรือผู้ลางคนสุ
เลนส์วายแล้วก็บ่มีว่าของไฟดำ
นี่
ย
มันอ๋อ
เขากะ ไปตัดจำก่อนนะครับเนาะ
สุดซ้ำนี่ไหม
บ่มีอีหลีว่ะ
เข้าไปใน YouTube ไปตรวจได้นะครับเนาะ
บ่แม่นห้างบ่น้อคันมันบ่ขึ้นในท้ายนี่
ส่วนมานี่แล้วอยากมีโชคอีหลีก็ไปขอน้ำปูองค์ดำที่ผมพากันขอนั่นแหละถ้าอยากบนนะบนผลไม้ไปเลยเก้าอย่างนะครับได้แน่นอนนะครับเนาะจะบอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลข้ที่เขาไปน้ำ
เอาแล ว มันคือ
อิหยัง
ถ้าบ่บอกเราบ่ไปซอยเด้นะครับ
มาเสียงหายว่ะ
นั่นนะ
กะผู้ใดเว้าเล่าได้เว้าเล่าน้ำปูเด้อนะครับเนาะผมบ่ฮู้ผมเว้าเล่าหรอกผมได้นะ
ไอ้เลนส์วายพอบ่มีมัน
กะ
เลนส์วาย
หอกก็จะมาส่งพรุ่งนี้เอ้ยมันเป็นหอกธนูปู่
บ่มีบ่ มันคือกดใส่บ่ได้ นี่เลนส์วายเป็น
ลูกแก้วมาวันนี้ผ้าแดงมาวันนี้
ไอ้
มาหมดเลยครับ
กว้างบ่
แม่น เห็นไอ้
ครับถวายปูละกะ
มุมไกลไหมเห็นหลายๆไหม
มีคนมาบอกว่าปูอยากได้สอยไข่มุก
นี่มันบ่มี
มันเอามาเกิดนี่ล่ะ
ผมก็เลยสิไปบนปูถ้าถือเลขกันที
บ่ขึ้น
เอาสอยไข่มุกมาให้เรานะครับเนาะ 60 ล้านแล้วปูเด้อ
เมื่อกี้มันขึ้นอยู่ดิซูมหามันก็อยู่ดิ ลบหา
บ่โลภดอก
บ่ได้
บ่โลภบ่โลภกะผู้ใดถือเลขหลังปีใหม่มาแห่น้ำกันเนาะครับเนาะ
รุ่นเดียวยังเกิด
ถามมาแห่น้ำกันเด้อหลังปีใหม่หมดละครับ
เก่งไปอยู่แล้วติ
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าถือว่าถือดอกมันตีซื้อได้เพราะซ้ำนั่นล่ะนะครับเนาะ
โอ้ยเสียงหาย
อันแล้วมันอันเลขติดตีมันบ่ขายแล้วเขาก็ซื้อแตลอตเตอรี่เอาครับ
เราไปไหม
เขาก็ต้อง หลายคนมาเป็นอย่างอาจารย์คือปล่อยเลขไว้เถอะผมว่าเขาปล่อยซาปล่อยไว้กับอันคือเรายังน้อยผมปล่อยไว้ก็เลยซื้อลอตเตอรี่แล้วก็อาจารย์น็อตตี้นี่ที่ข้านลีลาไหมสำนักเงินเขาลีลาผมมันลีลาได้ให้ไปเลยนะครับถือว่าดึงเขามาหูถ้าให้ไปก่อนบ่ต้องมาลีลาดอกนะครับเนาะเขาให้ฟรีเขาไม่ได้ต้องการนี่อย่างเด้ออ่ะ จะมีไผสิถามหยังบ่มื้อนี้กะ เว้ามายาวแล้วเว้าอยู่ผู้เดียวก็เขินเนาะ ว่าแม่นหาเสียงมาดินี่อย่าลืมเด้อพอนอตตี้เด้อ
เอา
เว้าทุกมื้อเด้อครับเว้าวนไปจนเขาสิจำได้แหละว่าเว้าหยังแน่นะครับ มาจากคนครับมื้อนี้ โอ้มาสามเด้ วันนี้กะ อวยพรให้เนาะครับเนาะปีใหม่อพนมมือขึ้นนะครับอาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะคิดสิ่งใดสมปรารถนาเจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆนะครับเนาะอายุมั่นขวัญยืน ครอบครัวกับมีแต่ความสุขการงานก็ดีการเงินก็ดี
เอานี่ก็เปิดพอดีระว่างบอกผมบ่ได้ว่ามันเป็นน้ำมัน
ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภส่งท้ายปีใหม่เด้อสาธุเดินทางปลอดภัยน้ำเด้อครับเด้อ
บ่มันเป็นน้ำโทรศัพท์ ไม่บ่มีปัญหา
เดี๋ยวจะพาไหว้ปูเนาะแล้วก็จะพา
เวลากดปิดบลูทูธมันมักขึ้น
ทำพิธีนะครับจะได้เดินทางกลับมันก็สายแล้วมื้อนี้ก็ลงสายจังน้อยนะครับงานหลายอีก5 โมงแรกนี่ก็ต้องเรียนไปงานกีฬาอีกครับมื้อเช้านี่ว่าสิไปบ่ได้ไปเลย นายกเป็นบ่โทษดาหรอบ่แต่บ่ได้การันตีดอกว่ามันสิออก 100% ถ้าเฮาไปว่าจังซั่นนี่เป็นการหลอกลวงเฮากับเป็นเดาว่าทายว่ามันสิออกครับเป็นการเสี่ยงดวงครับ แต่ว่าผมบอกเลยลอตเตอรี่ผม40กับ45นี่271ใบ ผมก็ซื้อครับ นี่ยาว271ไปซื้อเลขนี่มันสิหลายตัว <laughs> มันสิหลายเลยเนี่ยครับเนี่ย แต่ว่าฝันดีมานี่ก็40แหละพี่น้อยเรามาบอกแล้วก็หวังดีอยู่อายุเราก็ติดไว้จังน้อยครับอันไหนซื้อได้ก็ซื้อไว้นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูนะครับเนาะ กี่นาทีแล้วเนี่ย <coughs> เสียงก็เริ่มบ่มีเลยเด้ กายอย่าลืมครับมืออื่น3 ทุ่ม เป็นไปได้อยู่เฮียนไหนเฮียนมั่นเขามาเบิ่งไล่สดขอขมากรรมน้ำกันครับ เพื่อตัดกรรมจะได้มีดวงสมพงษ์ นะครับเนาะมื้อนี้ก็จะพาสวดบ่ายปูแล้วก็จะพาเคาะหัวให้เคาะหัวให้กันย่างออกไปได้เลย ผู้ใดจะถ่ายรูปก็ยังมาตั้งแถวถ่ายรูปนะครับเนาะก็จะได้ ตัดกรรมหัวเสียงว่ามี เมื่อหลังเขาต้องเอาไม้เลยเอาไม้มากก็อยากอายให้บางทีประกล้าถือเหรอเนาะไม้อ่ะเดี๋ยวเขาไหว้ปูกันเนาะขอไม่พูดนะครับ งวดนี้อาจารย์คดีเต้นคืองวดเก่าหนึ่งอาจารย์บอกไปก่อนเลยคันเลขเขาเดี๋ยวดีใส่โบแดงมารับแขกเลยเอา จำพับไปเลย
โบแดง
เมื่อนั้น
แจ้งโบแดงให้มาเนาะ
แกล้งโบแดงเพิ่นใส่โบแดงมา เขาถือเลข600,000ผมก็เลยบอกครูเลย
ออมสิน
เอาคันเลขผมเขาผมก็จีใส่ขึ้นเล่านี่แหละสนอกมารับแขกสนอกใส่ยูทูบเบอร์ก็ใส่นะ ใส่ด้วยกันไม่ใส่คนเดียวเนาะเขาจะว่าเป็นบ้าเนาะ
แต่กระโปรงได้ป่ะ
ครับแต่ว่าปูเรามักจังสี่ล่ะ มักลากลำโพงลากหยัง อ่ะเดี๋ยว ตั้งนะพนมมือคืนตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกซื้อน้ำสกุลมาเลขที่แล้วก็ขอเอาพร
โอ้ยคนหายเลยวะเสียงเสียง
มาให้
นะครับนี่เป็นบรรยากาศวันที่ 28 นะครับธันวาคมนะครับเนาะพี่น้อง FC ก็มากันเยอะนะครับเนาะ <coughs> ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ
สา
นะครับเนาะขอบคุณทุกคนครับ
สาธุ
โคราชเด้อโคราชเด้อกว่านี้
ถึงน้ำแน่เด้อ
โคราชเด้อโคราช
เอารางวัลที่สองก็ได้ดอกแอดมินก็ได้
มองหน้าสุรินทร์มองหน้า
ของเฮาก็ถือหลายเทื่อแล้วนะครับงวดที่6เพิ่นก็ถือแล้ว6
บอกของโคราชสุรินทร์มองหน้า
ล้านอยู่สารคาม12 ล้านอยู่กุชินาไร่นะครับเนาะ
นั่นนั่นออกไปหมดแล้วเหลือโคราชกับสุรินทร์เนาะ
แม่ที่ถูก12 ล้านวันนั้นผมไปเห็นแกอยู่หน้าเวทีหมอลำ
นะ
<laughs> ผมไปงานนั่นสมโพธิบัวขาวนะครับไปพ่อเราแม่12 ล้านไปทวงเราแล้วจะพ่อแห้งไหลแม่ย่านมันพ้น <laughs> ลืมข้าวเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาที่นี่ในระหว่างที่อาจารย์อัญเชิญเทวดาเฮากะรับตาแล้วก็ขอพรไปนำนะครับเด้อแล้วก็เดี๋ยวจะทำพิธีให้เนาะอ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจ ปริตวานะเมตังสะเมตตาภะทันตาอริจิตตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะลาตเต
เสียง
กันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนะคะหะเนเคหะวัตถุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาจละทละวิสเมยขะคันทัพนาคาติทันตาสันนิเกยังมุนิวระวะจนังสาธุเมสุนันตุธรรมัสวนะกาโรยมทันตาธรรมัสวนะกาโรยมทันตาธรรมัสวนะกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกแล้ว เพื่อ เพจปลอม บอก
เมโสเทโสมะโสโยนาคะสันทปริตังนะมะโสมาเต
ฮะ หึ
ยังหรอ
นะครับเดี๋ยวเขาจะยืนขึ้นแล้วผมข้อหัว
อะไร
คือหยัง
เขาเลี้ยงหน้ากระดานแล้ว ออกทางนี้ได้เลยนะครับทางนี้ค่ากล้องจะ
บอกไปแล้วเพจปลอม
ผู้ใดจะถ่ายรูปก็ยังย่างอ้อมมาตั้งแถวสองแถวเรายังมาถ่ายรูป
วันนี้ขอให้เป็นของคนโคราชเด้อครับ
แม่ครับแม่ไอ้ใส่หมวกนะ
สามตัวเด้อ
หมวกเด้อครับเด้อถอดหมวกเลยนะครับเด้อถอดหมวกเลยเด้อถอดหมวกรอเด้อครับเด้อ
แม่ครับ แม่ไอ้ถอดหมวกให้แน่เด้อ
ถอดหมวกเปิดกระเป๋าใครมีลอตเตอรี่ก็รอ เตรียมเลยครับเด้อเตรียมเปิดกระเป๋ารับทรัพย์ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ต้องให้อาจารย์ครอบได้เลยครับเด้อเผื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่งงวดที่สารคามถูกก็ให้อาจารย์ครอบเลยครับเด้อ12 ล้าน สารคามน้ำไม่ต้อง
ตามตัวเลยบ่อ๋อมันอยู่ใส่
โอ้ยพอแล้วเด้อสารคามพอเด้อโคราชถูกเลย เออสารคามไหนบ่ทันถูก
มาจากไกลเลยจ้ะเด้อมาจากวัดหนองคายคน จ้าอยู่หนองคายจ้ะ
เดี๋ยว เอาก่อน
มีขนาดไม่ถูกแล้วนี่200,000 กว่านี่
โอ้ได้ดีแล้ว นะมะตุมา
วันนี้จะเอากี่เหรียญ
นะมะมาตินะมะตุมาติ
เอาล้านดีกว่าเนาะ เอาล้านเลยอย่างเงี้ย
นะมะตุมาตินะมะตุมาตินะมะตุมาติ
ล้าน
พ่อกระเป๋าให้น้ำยาง หายางใส่เงิน
รวยๆนะครับเด้อเอาปูเฮียได้นี่เด้ออนุโมทนาบุญนะครับนะมะตุมาตินะมะตุมาตินะมะตุมาตินะมะ นะมะ เฮงรวยได้แม่เด้อ ฟังนะครับเพราะไม่เป็นยังไงนะมะตุมาติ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 เด้อ เฮงๆรวยๆเด้อ บัตรยางไหม โอ้
จ้า
เอาอะไรไม่เข้าใจหรือว่า ถ้าถึงเขาไปฟ้องเอา
จ้าพ่อจ้า เขามาหาอาจารย์
ขอบคุณครับนะมะตุมาติ นะมะตุ โอ้คือได้ตัวกันนี่ดิ เงินมาอย่าง
เบอร์นี้แล้วผู้ใดถ่ายรูปมาต่อแถวข้างหลังนะครับเด้อสองแถว
พยาบาลของงานอีก โอ้นี่เด็ มาโจกเสือใบแหละไม่ได้เบิ่งเลยหรอ นะมะตุมาติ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 
แต่มาทางนี้คุ้มติดกล้องนี่
อยู่ในรายกลุ่ม
ง่ายไปเหรอมันลายแบบนี้ มุมนี้ละ เอามุมนี้รถ
หาเมียเจอ
ทำอะไรอ่ะ ลื่นเหรอ เดี๋ยว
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 มาแล้วมา
ก็นั่นน่ะดิมันอยู่ใน
จะได้มีเงินเยอะๆ แม่จะมีเงินเลี้ยงหนูไง
รถโคตรบอกครับ
นะมะสิมาติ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  นะมะสิมาตินะมะสิมาติ
ไปเลยไป
นะมะสิมาตินะมะสิมาติเด้อใส่รุ่นเลขแล้วเฮาไหมนะมะสิมาตินะมะสิมาติ นะมะสิมาติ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  นะมะสิมาตินะมะสิมาตินะมะสิมาติ นะมะสิมาติโอ้เมาเสียไปเลย นะมะสิมาติ นะมะสิมาตินะมะสิมาติ